เฮ้ยทุกคนว้ายชั้นแรกก็ตื่นเต้นแล้วนะชั้นสองตื่นเต้นกว่า
เฮ้ย ชั้นนี้คือ
23,900 โอ้โหราคา
โฟสามารถแบบ
เหมาะกับชุดวันนี้ไหมคะ
เหมาะมากเลย
อยากได้อะไรก็ซื้อไปเลยสิคะไม่ต้องไปคิดเยอะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงหน้าร้าน KANEKOJI แล้วนะคะ วันนี้โฟจะขนกระเป๋าของโฟมาขายด้วยนะคะ ก็คือนี่แต่จริงมีข้างในอีกนะแล้วก็จี้ก็เอากระเป๋าตัวเองมาขายเหมือนกัน
นี่ถือไหวไหมอ่ะหนักนะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
กี่มาตรฐานพูดก่อน เดี๋ยวตามโฟกับจี้นะคะ เข้าไปในร้านกันดีกว่าจะบอกว่าแค่เห็นบรรยากาศข้างนอกอะนึกว่าอยู่ช็อปแบรนด์เนมเอาจริง
ร้านแบบมีความญี่ปุ่นมากเลยนะ
ตอนนี้ก็คือเริ่มตื่นเต้นแล้วหนึ่งอยากจะเข้าไปเห็นกระเป๋าข้างในนะคะ ว่าจะมีกระเป๋าที่แบบโฟชอบบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวตามโฟกับจี้เข้ามาค่ะ นี่
เป็นยังไงบ้างคะ
ร้านดูแบบมีความเรียบความง่ายแต่มีความหรูหรามาก สวัสดีค่ะ
คาเนโคจิสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับคุณโฟและคุณจี้นะคะค่ะ
ะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะปอยเป็นแบรนด์เนม specialist ของร้าน KANEKOJI ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตดูแลคุณโฟและคุณจี้นะคะ
ดูแลแค่วันนี้วันเดียวอะคะหรือตลอดไปเลย
ดูแลตลอดไปเลย
<laughs> ตลอดเอ้ยดูแลตลอดไปเลยว่าโอเคค่ะ วันนี้คือโฟอะพกกระเป๋ามาขายที่ร้านด้วย
กระเป๋าของเราที่อยากจะเอามาให้ทางร้านช่วยขายอะค่ะ
ได้เลยค่ะ คุณโฟและคุณจี้สบายใจได้เลยนะคะ ร้านเรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่คอยดูแลเรื่องซื้อขายกระเป๋าค่ะ ใช่
ดีค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวโฟกับจี้ขอเอากระเป๋าไปฝากเขาไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเดินดูกันว่ามีอะไรที่เราสนใจกันบ้างค่ะ ทุกคนคะพอเข้าร้านมานะคะ ก็จะเจอโซนแรกเลยนะคะ ก็จะแบบเห็นกระเป๋าหลุยเยอะมากๆ อันนี้เรียกว่าโซนอะไรคะโซนแรก
อันนี้เรียกว่าโซนโชชินค่ะคุณโฟแปลเป็นภาษาไทยว่าความรู้สึกแรก first impression ค่ะ ที่ลูกค้าได้ก้าวเข้ามาในร้านเราผ่านกลิ่นกับเสียง คุณโฟจะได้กลิ่นน้ำหอมสูตรพิเศษเฉพาะ
ใช่
KANEKOJI
กำลังจะบอกว่าเดินเข้าร้านมันคือหอมมาก
หอมเลยแล้วก็จะเป็นเสียงเพลงที่เปิดเฉพาะร้านเราเท่านั้นค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวโฟกับจี้ขออนุญาตเดินดูสักหนึ่งนะคะ
ทุกใบเขาจะมีแท็กติดนะคะบอกรายละเอียดของสินค้าว่าเป็นรุ่นอะไรไซส์อะไรแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็มีราคาติด
ใจเด็กคิดว่าแบบร้านดูหรูมากดูสวยมากราคาจะต้องแบบไม่ไหวแน่เลยแต่แบบเนี่ยดูดิใบเนี้ย
เนี่ยน่ารัก
29,000เองอะราคาแบบว่า
ราคาแบบจับต้องได้เนาะดูดิ
จริงๆ 16,000เป็นราคาที่ใครๆก็สามารถซื้อได้นะเอาจริงที่ชอบคือใบนี้เมื่อกี้เดินเข้ามาปุ๊บสะดุดตาเลยใบนี้นะคะราคา 42,900 นะคะจะบอกว่าเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบ
วินเทจนะ
จะบอกว่าเคยมีเหมือนกันใบหนึ่งแล้วก็คือขายไปแล้ว 23,900 โอ้โหราคาต้องเอาแล้วป่ะอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆกันนะคะ
โซนนี้จะมีความพิเศษตรงมีรองเท้าคุณผู้หญิงเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ
มีขายรองเท้าด้วยโอ้โหตายแล้วไม่รู้ไม่งั้นแบกมาให้เป็น10 คู่แล้วรองเท้าเยอะมากเลยที่บ้านอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะสีดูเป็นัชั้นมาก
น่าร ก
17,000 17,000เองอะวันนี้ตังค์ไม่หมดไม่ต้องกลับบ้านจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่โซนชั้นล่างนะเขามีชั้น2อะไรอีกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราให้น้องเขาพาไปดูชั้นอื่นๆบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะคุณโฟ
ค่ะโอ้ เฮ้ยทุกคนว้ายชั้นแรกก็ตื่นเต้นแล้วนะชั้นสองตื่นเต้นกว่า
วิ ชั้นนี้คือ อลังการมากเลยค่ะ
ขึ้นมาชั้นที่2ค่ะ ลูกค้าก็จะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งกว้างสบายตาค่ะช้อปปิ้งแล้วสบายใจโซนนี้มีชื่อว่าวาบิซาบิค่ะคุณโฟ
วาบิซาบิ
วาบิซาบิ
ใช่
แปลว่า
สุนทรียภาพอันเรียบง่ายค่ะโซนนี้จะรวบรวมแบรนด์เนมระดับโลกหลายยี่ห้อเลย นอกจากที่เราจะมีรุ่นฮิตในปัจจุบันค่ะ เรายังมีวินเทจหายากด้วยค่ะคุณโฟ
ค่ะ
ทุกคนคะขออนุญาตนะคะไปเดินดูก่อนนะคะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักอะดูเป็นลูกคุณอะแล้วเหมาะกับฉันไหมล่ะลูกคุณหนูอะไม่เหมาะแต่น่ารักมาก
อันนี้ดูเหมาะกับแกนะ
โอ้จี้สวยจังเลยอะ
น่ารัก แบบคลาสสิกอะดูแบบใช้ได้นาน
สรุปจี้ป้ายยาโดนจี้ป้ายยาจ้าสวยไหมทุกคนเหมาะไหมรู้ป่ะฉันใช้กระเป๋าสีขาวคือเลอะหมดไม่เคยรักษาเลย
น่ารักนะ ที่นี่มีทำสปาไหมคะ
ค่ะของเราจะเป็น full service เลยค่ะ นอกจากจะมีการซื้อขายรับซื้อฝากขายฝากเลี้ยง แล้วก็มีสปาด้วยค่ะครบวงจร
อืม ฝากเลี้ยงคืออะไร
ถ้าเกิดเรามีลูกก็คือเอามาฝากไม่ใช่
ฝากเลี้ยง
ฮะ
ใช่ก็คือกระเป๋าอะค่ะลูกค้าก็จะรักกระเป๋าอยู่แล้ว
เหมือน
สามารถนำกระเป๋ามาให้เราดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ ลูกค้าสบายใจไว้ใจร้านเราได้
อุ้ยน่ารักอ่ะทุกคนเพื่อนๆชาวเน็ต
ราคาล่ะ
ราคาล่ะมีไว้
ตอนนี้ในช็อปอยู่ประมาณ130,000ถึง140,000ค่ะ ร้านเราขาย 98,900 บาทเท่านั้นค่ะ
เข้าใจคำว่าเท่านั้นไหมแปลว่าเท่านั้นไม่จะแพงอะไรก็เท่านั้นแหละเพราะปกติรู้อยู่แล้วว่า Dior ราคาทุกอย่างมันจะแสน up ขึ้นไปหมดเลยในช็อปนะคะชาวเน็ตถ้าเกิดเห็นคลิปนี้ตามมาดูเถอะนะบอกเลยว่าแบบดีมากๆอ่ะเนี่ยเธอมันก็ดูเป็น90ดูเป็น
แสนอัพ
2,000 น่ะเข้าใจไหมอุ้ยน่ารักเนอะจี้คนละใบปะคนละสีปะเอาปะ
เบาด้วยเนาะใช้แบบประจำวัน
พออายุเยอะชอบกระเป๋าเบาๆกันค่ะชอบกระเป๋าผ้ากันค่ะพออายุเยอะ
หนักค่ะ
ใช่ค่ะคุณโฟกับคุณจี้แบบตาถึงมากๆเลย
อืมจริง
เพราะว่าเทรนด์กำลังกลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งค่ะ
เอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้นะไปชาวเน็ตตามไปดูข้างในกันค่ะอันนี้โซนอะไรคะ
ตรงนี้จะเป็นโซนระหว่างทางเดินค่ะคุณโฟจะมีเป็นพวก short wallet long wallet pouch cross แล้วก็ belt bag ค่ะ
เป๋าตังนะเธอ น่ารักนะใส่โทรศัพท์ได้ทุกอย่างก็จบแล้วขอแค่ใส่โทรศัพท์ได้อะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมาะกับแกเอาไปดิ
อันนี้เวลาลูกค้าออกงานราตรีหรือว่างาน gala dinner ก็สามารถถือเก๋ๆไม่ซ้ำใครได้ค่ะ
อืม ก็แบบ อย่างนี้เหรอ
มีหลากหลายมากมันไม่ใช่แค่แบบอะไรที่ฮิตอย่างเดียวแล้วเขามีนะตอนแรกไม่คิดว่าจะมีพวกเป๋าตังขายนะไปะเดี๋ยวเราไปอีกโซนหนึ่งดีกว่านะคะ
ค่ะห้องนี้นะคะคุณโฟมีชื่อว่ายูเกนค่ะแปลว่าความงามอันลึกซึ้งนะคะ
ยูเกน
ห้องนี้เราจะรวบรวมกระเป๋า tote bag ค่ะ ก็คือกระเป๋าใบใหญ่
อืม
ๆ ที่ผ่านการประณีตในการทำค่ะ แล้วก็จะรวบรวม accessory แล้วก็เข็มขัดไว้ด้วยค่ะ
อันนี้น่ารักดีนะ 45,000 เฮ้ยแต่มันน่ารักจริงว่ะ
ใช่ค่ะคุณโฟสามารถแบบ
เหมาะกับชุดวันนี้ไหมคะ
เหมาะมากเลยค่ะ
แล้วน้องเรียกไหมคะน้องเรียกโฟมไหมคะใบนี้
น้องอยากกลับบ้านไปด้วย
น้องอยากกลับบ้านไปด้วยนะคะโทษนะคะโซนอื่นยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะยังมีโซนอื่นอีก
ยังมีอีกตัวนี้ special สุดๆเลยค่ะคุณโฟ
อันนี้เป็นห้องลับต้องอยู่ในห้องลับเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เข้าได้ทุกคนเลยไหมคะ
ห้องนี้สามารถเข้าได้ทุกคนค่ะ แต่ว่าลูกค้าที่เป็น Red Member ของเราขึ้นไปค่ะ จะได้สิทธิพิเศษในการปิดห้อง private shopping ในห้องนี้เท่านั้น
อ๋อจะไปรออะไรล่ะคะทุกคนไปดู
ใช่
ไปดูเลย
กันเลยสิคะ
เชิญเลยค่ะ
นี่พิเศษมากๆเพราะว่าจะพาไปส่องทุกซอกทุกมุมเลยนะ
ห้องนี้ด
อุ๊ย
ี
ดีมากอุ๊ย ขอโทษค่ะทุกคนเพราะว่าอันนี้พูดตรงๆว่าไปจอง Chanel 19 ที่ช็อป Chanel มานานมากแล้วหลายเดือนมากแล้วยังไม่ได้เลยแล้วพอเห็นไปนั้นก็คือแบบอุ๊ยอุ๊ยต้องเอาหรือเปล่าคะ อุ้ยทุกคนมัน
อลังนะ มันแบบ
ตอนแรกนึกว่าอยู่ช็อปแบรนด์เนมจริงๆอะดูเองคลาสสิกมีหลายสีมากตอนแรกก็ดูสีนี้ไว้เหมือนกันเพราะว่ามีกระเป๋าสีดำเยอะมากแล้วไง
คุณโฟสามารถลองได้นะคะ มีกระจกปิดบัง
อ๋อ อุ้ย เนาะ มันดูเป็นรูปคุณดูผู้ดีอะหยิบสีดำมาให้พี่สิ
ใช่กับกล้อง
มาลองดูสิอุ้ยสวยจังเลยอะ
ของมันต้องมีค่ะคุณโฟ โดยเฉพาะใบสีดำนะคะ
215,000อ่ะพูดมาเลยดำหรือว่าเทาโหวตมาเลยอยากได้อ่ะ
น้องเรียกอีกแล้ว
น้องเรียกไหมคะ
น้องเรียกค่ะ
น้องสีไหนเรียกคะลองบอกหน่อยชาวเน็ตใครที่กิเลสสูงแต่เงินน้อยฟังนี่เขาบอกว่าสามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ 0% 10 เดือนแล้วเราจะไปรออะไรล่ะพี่ต้อยจะบอกว่ามาวันนี้ชอบห้องนี้ที่สุดจี้ชอบโซนไหนที่สุดฉันชอบห้องนี้มากห้องนี้มันดูแบบมันดูหรูหราด้วยแล้วมันดูแล้วนี่อะไรตรงหน้าเราคะทุกคนขนมนะคะเพราะอะไรเราถึงมีเซ็ตขนมหรือว่าทุกคนที่เดินเข้ามาในห้องนี้ได้หมด
ชอบห้องนี้แหละ
อันนี้จะเป็นสิทธิพิเศษ เฉพาะลูกค้าที่เป็น Red Member ค่ะคุณโฟที่มียอดการใช้จ่ายกับทางร้าน 500,000 บาทค่ะ เราจะ Welcome Drink แล้วก็เป็น Welcome Snack เสิร์ฟโดยเฉพาะเลยค่ะ
ตู้นี้อะไรอะคะมีอะไรซ่อนอีกหรือเปล่าคะ
มีความลับเหรอคะ
ตู้นี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้คุณโฟชมนะคะ จะเป็นเก็บรวบรวม Hermès อยู่ในตู้นี้ค่ะ มี 3 ตู้จุกๆเลยค่ะ
อ๋อชาวเน็ตดูมาถึงตรงนี้แล้วจะบอกเลยนะว่ามีความพิเศษให้นะโฟมีส่วนลดมาฝากชาวเน็ต 1,000 บาทนะคะเพียงแค่บอกว่าดูมาจากช่องคุณโฟนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคน10 ท่านแรกเลยนะคะจะได้รับ voucher ส่วนลดนะคะมูลค่า 5,000 บาทเมื่อซื้อครบ 40,000 บาทนะคะตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ค่ะโอ้โหมีช่องอื่นเขามอบความพิเศษให้ทุกคนได้ขนาดนี้ไหมอะค่ะตอนนี้โฟอยู่ในห้องที่จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะมาตีราคากระเป๋าประเมินให้นะคะว่าอะไรอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่สภาพแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆใบเนี้ยค่ะ เป็นรุ่นที่แบบลูกค้าของที่ร้านอะตามหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าดันเป็นฝากขายอะให้ rate เดียวกันเลย อันนี้ดันฝากขายให้ได้15,000เพราะอันเนี้ยโดยรวมแล้วแบบขอบมุมยังสวยอยู่ ไซส์ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ จุของได้เยอะลูกค้าค่อนข้างตามหาสำหรับซีรีนตัวนี้นี่สุดท้ายเป็น Chanel นะคะ
ค่ะอันนี้ของจีจี้นะ ค่ะทุกคน
จริงๆ อันเนี้ยค่ะ ถ้ามีการ์ดมาด้วยแบบเนี้ยจะทำให้ราคาเขาไม่ drop ลงไปมาก เพราะว่าการ์ดของ Chanel ค่อนข้างเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเลย แต่ว่าอันเนี้ยมีการ์ดมาด้วย มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจำเป็น อันนี้รับซื้อได้อยู่ที่ 130,000 บาท แล้วก็โดยปกติของทางร้านนะคะจะโอนเงินให้ลูกค้าหลังจากทำเอกสารเสร็จก็คือภายใน 30 นาทีเลย
รู้เรื่อง
หรือว่าถ้าเป็นแบบลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด หรืออาจจะไม่สะดวกคือทางร้านสามารถส่งเป็นพัสดุเข้ามาได้ หรือว่ามีบริการ Messenger ด้วย ทางร้าน support สูงสุด 200 บาท
รู้เรื่องนะ
รับของถึงหน้าบ้านเลย
เลิศทุกคนคะสรุปนะคะ วันนี้ที่โฟมาเปิดวาร์ปร้านให้ทุกคนนะคะโฟได้ทั้งหมด 3 ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 3 ใบที่โฟได้ทั้งหมดมีอะไรบ้างแล้วก็อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
ใบแรกนะคะเป็นใบน้อง Fendi ค่ะ เนื่องจากน้องเป็นวินเทจอันนี้น้องจะมาตัวเปล่าเลยค่ะสภาพน้องก็ยังดีอยู่ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นน้อง Dior 30 Montaigne นะคะ น้องมากับกล่องค่ะ ตอนนี้น้องมีเป็น care book ค่ะ มีเป็นการ์ดของ Dior นะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องมีถุงผ้าของ Dior ด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะเป็นน้อง Chanel 19 19 ค่ะใบนี้ต้องแจ้งคุณโฟว่าน้องเป็น new ค่ะ น้องไม่ได้เป็น used ค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องดูอะไรแล้วของใหม่ดูแล้ว
น้องมากับถุงกระดาษชาแนลนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีอุปกรณ์ด้วย จะมีเป็นถุงผ้าแบรนด์ชาแนลค่ะ มีถึงขนาดริบบิ้น แล้วก็ดอกคาเมเลียให้ด้วยค่ะ ก็อันนี้จะเป็น care book ค่ะ ด้วยความที่น้องเป็นปีใหม่ค่ะ ทางชาแนลก็คือจะฝังไมโครชิปค่ะ จะไม่มีการ์ดดำค่ะ การฝังไมโครชิปมีข้อดีโดยที่จะไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เลยค่ะ อันสุดท้ายก็คือผ้าคาดหน้าน้องค่ะคุณโฟ
ค่ะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ 3 ใบที่โฟจัดมานะคะ อย่างที่บอกของใหม่เขาเข้ามาทุกอาทิตย์นะ ยังไงก็ไปส่องในไอจง IG อะไรได้นะคะ แล้วก็มีการไลฟ์ขายตลอดด้วยนะคะ ก็ทิ้งรายละเอียดข้างล่างไว้ให้หมดแล้วนะคะ ตามนั้นค่ะทุกคน สบายใจไม่เคยสบายใจเท่านี้มาก่อน อยากได้อะไรก็ซื้อไปเลยสิคะไม่ต้องไปคิดเยอะเพราะว่าราคาเขาโอเคมากๆนี่ก็จัดไปเลยนะคะ3ใบน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเขาจะเดินไปส่งข้างหน้า เพราะว่าอยากให้เราเดินตัวเบาออกไปนะคะ ใครดูแล้วก็ชอบนะ ตามโปรมาก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะบาย ทุกคนทุกเพศทุกวัยมันเหมาะกับกระเป๋าแบรนด์เนมหมด มันไม่จำเป็นต้องเป็นฉัน
อะไรนะคะโฟ
มันไม่จำเป็นต้องสะพายอ่ะชัดแล้วหนึ่งเดินเดินชัดแล้วหนึ่ง